โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมที่ช่อง Zermas Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการเล่น Gengar ในตำแหน่งเลนล่างกันดูครับ โดยผมจะเลือกใช้สาย Dream Eater หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสายหลับนะครับ ตอนนี้ผมกด Solo Rank มาคนเดียวครับผม rank ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1,900 โดยผมจะเอาไอเทมมาเป็น 3 แว่นนะครับ ตอนนี้ต้องเก็บ stack ให้ได้มากที่สุดครับ ถึงจะมี damage พอแบกเพื่อนได้ ค้างว่ะ ที่จริงแล้ว Gengar ควรเอาไปเล่นตำแหน่งป่าครับ ง่ายกว่าเยอะเลย แต่ตอนนี้มีคนเล่นป่าเล่นบนแล้วครับ ผมเลยเอามาเลนล่าง เลนล่างค่อนข้างลำบากนะครับ ผู้ลินเขาเก็บ creep ไว้ให้ผม2ตัวนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะไปตัด creep ตรงกลางอยู่ครับ เป็นการตัดทรัพยากรทีมตรงข้าม จังหวะนี้ผมล้นนะครับ จริงๆแล้ว creep 2ตัวนี้ควรเก็บไว้ตีที่หลังฮะ ตอนนี้เขามาดังหน้าบ้านเราอยู่ มีโอกาสแย่งได้ ถ้าเขาแย่ง creep เราได้เนี่ยเวลเขาจะนำเรา ผมต้องหาทางไปดังก่อนนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวตอน9นาที15มันจะมี creep เกิดมาตรงกลางนะครับ โอเคได้1 stack แล้ว ต้องรีบแย่ง creep ตรงกลางนะครับ แต่เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ได้อยู่เพื่อน อ๋อ ผมไม่ได้ โอเค ต้องรีบกลับไปตี creep ตรงกลางก่อน เวลจะได้เป็นเวล5เวล5ยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งดีครับ อ้าวก็ลอกเพื่อนพุ่งมาแบบนี้ โอเค ผมเก็บไปได้1ตัวนะครับ ผมจะไป stack อีก stack นึงนะครับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว เลือด low มากเลย damage เขาแรงอยู่ครับ ตัวนิมเฟียหรือตัวที่เป็นอีวุยฮะเขาจะเกิดแล้วจะมี skill ตั้งแต่เวล4นะครับ โดยตอนนี้ผมค่อนข้างเสียเปรียบต้องรีบ5ให้ไหว creep ตรงกลางถ้าได้มาแล้วก็น่าจะเวล5ครับตอนนี้ปูรินเขาเข้าไปสร้าง space ให้ผมแล้ว จังหวะนี้ไม่ควรเข้าไปช่วยปูรินนะฮะ ควรจะรีบฟาร์มให้เวล5ครับ เพราะว่าเราเข้าไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ อ้าวป่าลงมา gank เลนล่างแล้วครับ เดี๋ยวจังหวะนี้จะเล่นนะครับ หัวเขียวเขามาเติมข้างล่างนะครับ แต่ยังโชคดีที่ยังเป็นล่างแรกอยู่ เดี๋ยว8นาทีพึ่งตรงกลางจะเกิดนะครับมีคิวเขาไปรอแล้วฮะ เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นไปเติมเขาก่อน อุ้ยเจราดอส ได้ไป1 kill นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปรีบดังข้างล่างก่อนนะเพราะว่า เขาไปกระจุกเลนเขาไอ้ทีมเขาไปกระจุกตรงหน้าป้อมผม ดังอันนี้ น่าจะเวล7โอเคมี2 skill แล้วครับ ต้อง ตั้งใจอัพ skill ดีๆนะครับอัพมาผิดสายเล่นกันไม่ได้นะต้องเป็น Dream Eater กับ Shadow Ball นะฮะ อัพควายไม่ได้เลยตัวเนี้ย Gengar เนี่ยเล่นไม่ได้เลยผมเคยมาแล้ว ยังไงเพื่อน โอ้โหเฮีย เสียแล้วครับข้างล่างผมว่าเอ้ยได้อยู่นะทีมเรามาปิดอยู่ ทีมเราเขาเล่นดีอยู่17 วิ16 วิเกิด โอเค รีเฟียเก็บไป2นะครับตอนนี้นะได้3แล้วรีเฟียตอนนี้เกิดมากเวล10แล้วตอนนี้ แต่ผมยังเวล7อยู่เลย คือมันเป็นเรื่องปกติแหละครับผมเอาตัว speedster มาเล่นเลนล่างฮะมันจะเวลช้าๆเวลลำบากลำบากหน่อยเวลาโดนกดฮะแต่ตัว Gengar สายเนี่ยมันทั้งล้วงได้แล้วก็เป็นทั้ง attacker ได้ฮะ skill มันโซนได้มี CC ด้วยเทคนิคเลยคือเก็บ stack ให้ได้เยอะๆครับมันถึงจะมี damage สูงแล้วก็ไหลได้ เดี๋ยวผมต้องรีบมาดักพุ่มก่อนฮะเผื่อมีตัวหลุดมามีเฟียหลุดมาแล้วนะ โอเคเขา ulti เขาจ่าย ulti ใส่เราแล้วเราต้องรีบหนีก่อนตอนนี้ยังสู้เขาไม่ได้นะครับยังเป็นร่าง2อยู่เลย ตอนนี้เพื่อน fight นัวกันอยู่ข้างบนนะครับต้องรีบหาบอลไป dunk เก็บ stack ก่อนนะครับ ถึงจะพอมี damage อันนี้น่าจะไม่ได้ kill นะเนี่ย เขาหักหลบนะฮะ <laughs> นิมเฟียเขาน่าจะกลับไปรีเลือดที่บ้านแล้วนะฮะ น่าจะได้ dunk แล้วนะครับ นิมเฟียเขายังอยู่เหรอเนี่ยโอ้โห ผมนึกว่าเขาควับกลับบ้านไปแล้วเนี่ย อย่างนี้ผมตายนะครับผมไม่ได้มอง minimap ไว้ด้วย <laughs> ตอนเนี้ยผมโดนลนยังไงไม่รู้ เริ่มเกมมาก็ค้างเลย เวลตามอ่ะคืออยู่ข้างล่างมันเวลยากอยู่แล้วครับ Gengar เนี่ย เป็นไปได้ถ้าไม่ได้ป่าเนี่ยผมจะชอบเอาไปเล่นเลนบนครับ ตอนนี้โชคดีเพื่อนเราก็เล่นดีนะครับ ดีเฟียก็เล่นดีเนี่ย มิมิคิวก็ดีเลนบนสู้ได้คาบิคอนผมยังไม่ได้ไปส่องเขาดูนะฮะว่าเล่นยังไงแต่ผมว่าน่าจะเล่นดีนะฮะเลนเขาถึงชนะแบบนี้ คู่กับผมเนี่ยเขาก็เล่นดี สรุปตาเนี่ยผมถ่วงคนเดียว เดี๋ยวผมหาดังอีกรอบนึงฮะเวลจะ9แล้วเวล9จะมี ulti นะ Gengar เนี่ยไฟเนี้ยน่าจะได้เวล9แล้ว โอเค9แล้วเพื่อน โอเค โอ้ผมเจ็บมากเลยต้องกลับไปรีเลือดก่อนละแต่จังหวะนี้มิมิคิวเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะเข้าไปแล้ว จังหวะนี้แหละ ผมปาพลาดนะครับ <laughs> สวยแล้ว ถ้า skill โดนน่าจะไหลได้อยู่ครับเมื่อกี้คาบิกอนเขาตามเราดีอยู่นะเนี่ยไม่ได้สื่อสารกันเลยเนี่ยไม่ได้เปิดไมค์กันเลยแต่คือแบบทุกคนเขามอง minimap เป็นกันหมดเลยทีมเราเล่นกันดีนะฮะ เพื่อนเขาขอเลนบนกันแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเติมเอ้ยผมไปล่างดีกว่า ข้างล่างเลจิสตีล มีคิวเข้าไปกับผมนะฮะ แต่เขามาโซนก่อนเนี่ย เขาน่าจะไปเติมบนกันต่อเลยทีมตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้ผมว่าผมไปหาดังดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่า stack ยัง2อยู่เลย เดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ เพราะว่าข้างบนเรายื้อนานแล้ว อันนี้ต้องตี creep เพื่อให้ลากให้ creep มาใกล้ๆก่อนนะฮะจะได้ stack ง่ายๆ โอเค ได้4 stack แล้ว สัก5 stack แล้วไปบวกกับเพื่อนก่อนฮะมันจะได้แบบทันแบบไอตัวโรตอมมันเข้าข้างบนไปดิ เพื่อนผมตายไป2โอเคจังหวะนี้ต้อง ulti เข้าไปแล้ว ผมว่าน่าจะได้นะครับเข้าป้อมโอเค เรียบร้อย เขาโดดมาแบบนี้เขาก็ตายครับ ตอนนี้ผม damage แรงแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บผมจะ dunk อีกรอบนึงนะโอ้ไม่ได้แล้วครับ <laughs> ที่ผมกะว่าจะ dunk อีกรอบนึงเพื่อที่ว่าไอ ulti ผมจะได้รีไวๆนะครับ ยิ่ง dunk หลายรอบยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ ulti ชาร์จไวขึ้นครับผม อ้าวไม่มีคิวเพื่อน ulti ไปแล้วครับ <laughs> คือจังหวะที่ผมมองว่า ไม่ควร ulti เท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน3 นาทีแล้ว ถ้าบ้านเราทรัพยากรหมดเนี่ยมันจะทำให้แบบเก็บ ulti ไม่ทัน fight เลกุซ่านะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยครับว่า ประมาณ4 นาทีเป็นต้นไปเนี่ยไม่ควรจะกด ulti ละยิ่งตัวที่เก็บ ulti ช้าๆเนี่ยฮะมันจะเก็บ ulti ไม่ทันเลกุซ่านะครับ แล้วถ้าเกิดไม่ได้กด5เนี่ยเราไปขอเพื่อนในทีมฟาร์มบางทีไม่เพื่อนไม่ให้ด้วยนะบางเกมกดโซโล่มาก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะได้ทีมเป็นงานหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้ผมโชคดีครับได้ทีมดีทุกตำแหน่งเลย ทีมเราอยู่บนกันนะครับ ทีมเขามาหมดเลยเนี่ยแล้วบัฟเป็นเลจิล็อกด้วยเนี่ย3 ตัวโอเค ทีมเรา3ตายไป1นะฮะทีมเขา4ตัว ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ไฟเนี้ยโอเคพลาดแล้ว ยังไงยังไงนก ulti ใส่ผมตาย ulti ของนกมันกันซีซีได้นะครับเมื่อกี้นกเขาโดนหลับผมแล้วนะ นกใช้ ulti ใส่ผมถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงหลัง4นาทีแต่มันเป็นช่วงที่มังกรเกิดพอดีฮะมันเลยคุ้มเพราะว่าคนที่ตายตอนนี้มันจะเกิดมาไฟมังกรไม่ทันแต่ถ้าเป็น4นาทีก่อนช่วงมังกรเกิดนานๆนะครับอันนี้ถือว่าใช้ ulti ไม่คุ้มแล้วมันเก็บ ulti ไม่ทันแล้วมันไร้ประโยชน์ไปเลยฮะจำไว้นะฮะ โอ้คาบิกอนโดดสวยมากโอเคผมต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ เอา skill พลาดว่ะโอเคได้มา1 kill ฮะ skill จะรีนะเวลาฆ่าตัวที่แบบ Dream Eater โดน เดี๋ยวผมมาดักพุ่มนี้ก่อน เราเอากระลอกนะครับ โอเคโดนละ ulti ผมใช้ไปแล้วครับเล่นยากเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวของเขาใกล้จะเกิดแล้วนกเขา last ได้นะฮะ last โอเคได้มา1ตัว ไหลแล้วนะครับตอนนี้ ทีมเราอยู่เยอะกว่า เกลาลอสเขาหมด ulti แล้วผมว่าน่าจะเล่นสบายขึ้นแล้วกังวลแค่ต้องกังวลนกตัวเดียวครับเพราะนกมี skill last เดี๋ยวผม กะ damage ดีๆ1ชุดน่าจะแตกโอเคได้ นก ulti นะครับ โอเคหลบได้ครับ ทำไมตานี้นกมัน ulti บ่อยจังวะ เฮ้ยเพื่อนบล็อกโคตรสวย ได้ละอีก1 kill ผมไหลแล้วนะ โอเคตัวที่5นะครับ จะได้ไหม pentakill ครับผม เพื่อนชงโคตรสวย ตานี้กว่าจะเกิดทุลักทุเลมากเลยครับคือแกงก้าเลนล่างมันเล่นยากนะครับตัวมันเนี่ยถ้าไม่ได้ป่าควรจะเอาไปเล่นเลนบนเก็บ stack ง่ายกว่า แต่ตาเนี่ยป่ามีคนเล่นแล้วตำแหน่งบนก็มีแล้วผมเลยต้องเอามาเล่นข้างล่างอ่ะเหมือนฝืนๆไปแต่ยังไงก็ตามคือเพื่อนเล่นดีทุกคนเลยฮะทุกตำแหน่งเล่นดีหมดเลยผมชอบคาบิกอนที่สุดละโดดสวยมากทำจังหวะสวยหลายจังหวะมากครับชงให้เพื่อนอย่างสวยเลยเกมนี้ก็เลยชนะไปนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ